ถึงสุโขทัยแล้วครับ สนามบิน อ้าว เจอแล้ว สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่สุโขทัยค่ะ
สวัสดีครับพี่เอามาคนเดียวเลยนะ
สวัสดีค่ะ มาคนเดียวเลยเดี๋ยวมีรถตู้มารอรับเลย
โอเค มีคุณพี่มาต้อนรับด้วย สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปก่อนนะครับ
เรา
มาไกลไหมครับเนี่ย
พรุ่งนี้ไกลอยู่ในเมืองแหละ
โปรแกรมของตัวเองส่วนตัวแล้วที่ไม่รวมกับกลุ่มแล้ว
ขอบคุณพี่หนิงมาก ๆ เลยนะครับ
อ๋อค่ะ
See My Thailand แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ใช่ ต้องขอบคุณ พี่พีกับพี่เจไปทำโปรเจกต์ร่วมกับททท
ครับผม
นิวยอร์กนะคะที่เรา on tour กันเนอะและเจอกัน
ครับผม
ดีค่ะ ยินดีค่ะ มาช่วยส่งเสริมชวนเพื่อนๆแฟนคลับไปเที่ยวเมืองไทยกัน
ใช่
เนอะกลับมาเที่ยวเมืองไทย โอ้ยเห็นตามโปรแกรมคุณนี่สุดยอด <laughs> คิวเยอะมาก ดีค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าให้พวก พาที่อเมริกามาเที่ยวกันนะ
ครับผม
ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมีอีกเยอะเลยที่จะโชว์ค่ะ
6:30เดี๋ยวพี่โทรเดี๋ยวผมจอดแถวนี้แหละ
ได้
6:30นะครับ
6 โมง6 โมง 45เดี๋ยวเราไป
ไปไหนนะครับ ข้าว
ทานข้าวที่ สิมนารีสอร์ท
ได้ครับ
โอ้โห ดูซะก่อน เหมือนอยู่ในหนังฝรั่งเลย หนังฝรั่งที่มาถ่ายเมืองไทยอ่ะ จะเป็น feel แบบอย่างเงี้ย
นี่เลย นี่เลยค่ะไทยแท้ ย้อนยุคค่ะ มาเมืองเก่าย้อนยุคสุโขทัย อะไรนะ เป็นเมืองหลวงแห่งแรกของประวัติศาสตร์ประเทศไทย
อ๋อ สวัสดีครับ
เจอ
สวัสดีครับ
พี่ที่สนาม
เป็นน้ำใบเตยแบบเย็นๆด้วยนะ โอ้โห หอมเนาะ หอมมากเลยอ่ะ โอ้โห อื้อหือหลงทางปะครับเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอก บรรยากาศดีเวอร์ครับ อันนี้คอเซ็ตตู้เสื้อผ้า
ในนี้ก็จะเป็นชุดคลุมอาบน้ำแล้วก็ slipper สำหรับสองท่านค่ะ
อืม
ในนี้ก็จะมีไม้ตียุงไฟฉายแล้วก็ safety box ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ไม่มีไม้ตียุงด้วย
ใช่ค่ะ
แสดงว่ายุงเยอะใช่ไหมครับ
นิดนึงค่ะ
นิดนึง งั้นเราต้องปิดประตูก่อนยุงเยอะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ
ไมค์
ใช่ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ห้องสวยเวอร์ ดูบรรยากาศนี่ครับเป็นแบบ ไทยประยุกต์อ่ะ คือจะแบบไม่ได้โบราณไปเลย ยังมีความร่วมสมัยแล้วก็ไฮเทคสะดวกสบายอยู่ แต่ดีไซน์ธีมเป็นแบบ ไทยๆอันนี้ข้างนอก เฮ้ยตรงกับทางเดินเลยว่ะ เป๊ะเลยอ่ะ เอาแล้ว ตำแหน่งห้องของพวกเรา ตรงนี้และที่นอนเนี่ยมองออกไปข้างนอกเนี่ย มันตรงกับทางเดินพุ่งเข้ามาเลยครับ เมื่อกี้แกบอกว่าแกจะเอาเตียงนู้น ทำไมเปลี่ยนนะวะ
มันตรงกับทางเดิน
อะไรวะ
ขอเอาตรงนี้ไว้ก่อน ถ้ามันมีอะไรมันจะได้พุ่งหาเตียงนั้นก่อน
ปิดก็ได้ รู้สึกเงียบดีครับที่นี่ เข้าถึงธรรมชาติดีฮะไม่มีเสียงมอเตอร์ไซค์ไม่มีอะไรให้มันแบบวกเวกวกเวกตลอดเวลา อาจจะมีเสียงจิ้งหรีดบ้าง เดี๋ยวเราออกไปหาอะไรกินครับ เราเริ่มเห็นนักท่องเที่ยวแล้ว ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับอ๋อมารอเจอ ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเม่นครับ
ชื่อเม่นนะครับ
ครับผม
บ้านอยู่แถวนี้ไกลไหมกี่ชั่วโมง
20 โล
20 กิโลนี้มันกี่นาที
15 นาทีครับ
เร็วเนาะ15 นาที20 กิโล
ขี่รถเร็วครับ
อ๋อขี่รถเร็ว <laughs> ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะครับ
ถ่ายรูปหน่อยครับ
อ๋อได้ ไปแล้วเหรอบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะครับ เมื่อกี้ผมชวนน้องเขาแล้วนะครับชวนทานข้าวแล้วแต่ว่าน้องเขาบอกว่าต้องรีบไปนะ <laughs> เดี๋ยวจะคอมเมนต์ทักกันอีกว่าทำไมไม่ชวน โอ้ อันนี้คือตั้งใจมาหาที่นี่เลยเหรอ
ครับ ใช่ครับใช่
<laughs> แล้วถ้าไม่เจอทำไงเนี่ย
<chuckles> อ๋อถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับเอาไว้ดูในคลิปเอา
บอกว่าอยากจะไปเรียนอเมริกาด้วย
ครับว่าจะไปเรียน
ตอนนี้จบมอะไรนะเอ้ยไม่ใช่จบม.6
จบม .6 ครับแล้วก็ตอนนี้เรียน อยู่นิติศาสตร์รามคำแหงครับ
ปีอะไรแล้วครับ
ผมเรียนมา3 ปีแล้วครับเพราะว่าผมเรียนโครงการ
โอ้ใกล้จบแล้ว
PDG ครับ
อ๋อ
เป็นโครงการที่ เราสามารถเรียนมหาลัยครับเรียนป.ตรีตอนม.ปลายได้เลยครับ
อืมแล้วกะจะไปเรียนรัฐไหนครับเนี่ย
ก็ ถ้าไปจริงๆอยากไปเท็กซัสนะครับเพราะพี่เลย
<laughs> โอ้ยขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันนะ
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปลอยกระทงเปล่า
ได้ พรุ่งนี้ไม่น่ามา
เอามาแค่วันนี้วันเดียวเหรอ
ครับเพราะว่า
เอาเหรอ
ต้อง ไกลครับกำแพงมันประมาณ130
โอ้
โลได้
โหแล้วถ้าไม่เจอนี่
ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร
<laughs> ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมนะอันนี้เป็นปลาลากกล้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นทอดมันปลา
โอ้อันนี้คืออาหารพื้นเมืองของสุโขทัยเลยใช่ไหมครับ
ก็ส่วนมากใช้เป็นวัตถุดิบเป็นปลาครับ
วัตถุดิบวัตถุดิบ
อ๋อเป็นปลาหมด
ครับ อันนี้มีกรอบเป็น
อ่า
signature ของที่ร้านนี่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ตามคำของสุโขทัยในน้ำมีปลาในนามีข้าว เพราะฉะนั้นที่นี่ปลาน้ำจืดจะเยอะค่ะ
ครับผมปลาทอดอร่อยมากครับ อร่อยจริงๆนี่ดูตัวใหญ่ๆ อืม อร่อย อื้อฮือ อันนี้ทอดมันเป็นเนื้อปลากายล้วนๆเลย
ครับ ครับ
ไม่มีแป้งผสมเลย
ไม่มีมีแล้วเราก็ใส่เครื่องแกงไปนิดหน่อยเพื่อให้มันมีรสชาติในตัว
อือหือจัดไปแจนลอง เป็นไง ปลากายล้วน
มันดื่มมากเลยอ่ะ
ๆเด้งๆเด้งแบบไม่มีแป้งด้วยนะ
อืม อืมใช่
เนื้อปลาเพียวๆอาหารร้านนี้เท่าที่
อืม
ลองมาทั้งหมดบนโต๊ะเนี่ยคืออร่อยหมดเลยนะ แล้วทีนี้ คุณอาเขาเลยเอากะเพรามาให้ผมลอง <laughs> เห็นเขาบอกว่าฟู้ดทรัคผมนี้กะเพราขึ้นชื่อก็เลยอยากให้ผมลองกะเพราสุโขทัยบ้าง หน้าตาคล้ายๆกันเลยนะครับเป็นหมูสับผัดแห้งๆแต่ว่าใส่กะเพราเยอะมากๆเลย เป็นรสชาติ ที่ผมชอบเลย กะเพราสุโขทัย <coughs> สุโขทัย ผ่านครับ กะเพราที่อร่อย ต่อให้ไม่เผ็ดก็ต้องอร่อยครับ ได้มีโอกาสคุยกับคุณลุงเจ้าของร้านนะครับแกบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่เนี่ยเป็นเหมือนโรงเลื่อยไม้ ไม้สักอะครับ แล้วตอนหลังก็ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นร้านอาหารอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะครับแล้วด้านหน้าของร้านอาหารเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเหมือน coffee shop ด้วยนะครับจะมาแบบปาร์ตี้กรุ๊ปใหญ่เขาก็มีห้องรับรองแบบ private ด้วยนะ2ห้องนะที่ผมเห็น คุณลุงเจ้าของร้านบอกว่าห้องนี้ก็จุได้ตั้งหลายสิบคนแล้วนะ อาจจะ70คนหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือถ้าไม่ต้องการความเป็น private นะครับ ก็มากินได้แบบเนี้ยทั่วไป มีที่นั่งเหลือเฟือบรรยากาศดีๆ ชิลๆ
แล้วตี 5แล้วก็กลับมา
จะเอาอะไรไปกินไหม
แล้วก็
หมดแล้ว
จะไปวนชื่อได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะตั้งแต่เช้ามืดยันค่ำ
สายๆแล้วก็มานอนตอนบ่าย
<laughs> มีนอนมีแนปมีแนป
มา nap แล้วก็ถึงจะเข้าอุทยาน โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ อาหารอร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะมีโอกาสเรียนเชิญใหม่นะคะ
อร่อยทุกอย่าง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับยินดีครับ
สวัสดีครับอาหารอร่อยครับ
ขอบคุณมากครับโอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่ครับ
ครับนี่คือรถตู้ของททท หน้ายาวด้วย ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่รีสอร์ทแล้วนะครับ ทางเข้ารีสอร์ทเป็นไงฮะ สวยงามเขามีโคมไฟตั้งตั้งแต่ปากซอยจนมาถึงตัวรีสอร์ทเลย และนี่ก็คือด้านหน้ารีสอร์ทนะครับ เราจะเข้าไปข้างใน นี่รู้จักมันเหรอไปเล่นกับมันซะแล้ว ใช่ตัวที่นอน ใช่ไหม
ใช่นะ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น ตอนที่เรามาถึงเนี่ยยังไม่ได้สำรวจโรงแรมเท่าไหร่เลยตอนนี้กินอิ่มแล้วขอเดินสำรวจโรงแรมก่อนที่จะกลับห้องพักนะครับ อันนี้น่าจะเป็น ห้องอาหารของทางโรงแรม โอ้โห บรรยากาศสุดยอด ลักษณะเหมือนเป็นบุฟเฟ่นะครับ มีบุฟเฟ่ พนักงานอัธยาศัยดีครับที่นี่ จะนั่ง indoor หรือจะ outdoor ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็เดินมายัง ลานกว้างๆ เป็นทุ่งหญ้าหญ้า เตียนสะอาดมากเลยดูที่พื้นสิ แล้วก็มี เจดีย์เก่า อยู่ตรงนู้น เจดีย์นี้เรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันเนาะ
ผู้ชาย
เจดีย์วัดสูง
ใช่ค่ะมีอายุประมาณ700ปีแล้วสามารถ ตอนเช้าอะค่ะปั่นจักรยานออกไปก็ได้เพราะว่าตรงเนี้ยค่ะจะมีเป็นวัดเก่าๆอยู่
อ๋อเหรอฮะ
เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดีค่ะส่วนตอนกลางคืนสี่ทุ่มครึ่งถ้าสนใจดูพลุดูตรงนี้ได้เลยสวยเหมือนกันค่ะเห็นพลุ
ครับผม คืนนี้เหรอครับ
คืนนี้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะมีทุกคืนเลยค่ะสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะดูพลุผ่านตรงเจดีย์ตรงนี้ได้เลยค่ะ
ทำไมถึงมีทุกคืนนะครับ
เหมือนเขาทางจังหวัดอะค่ะเขาจุดทุกคืนอยู่แล้ว10คืนคืนพรุ่งนี้เป็นคืนที่ชุดใหญ่ที่สุดใช่
อ๋อเฉพาะช่วงลอยกระทง
เฉพาะช่วงลอยกระทงใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวยืนดูตรงนี้ได้เลยสวยใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่คือเจดีย์วัดสูงอ่ะใช่ไหมวัดสูงใช่ไหมครับ โอเค เจดีย์วัดสูง บรรยากาศที่นี่ดีมากครับ บอกเลยถ้าใครมีโอกาสนะครับ ทั้ง เพื่อนๆที่อยู่ในเมืองไทยก็ตาม หรือคนที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ และอยากจะกลับมาเที่ยว สุโขทัย ถ้ามาในช่วงเทศกาลลอยกระทงก็จะวุ่นวายหน่อย จะแบบ busy นิดนึง แต่ถ้ามาช่วง low season ก็คุณก็จะได้เสพกับบรรยากาศแบบเนี้ย สวยๆนะครับ เยี่ยมชมประวัติศาสตร์เนาะ คิดถึงแฟน มีหรือยัง
ไม่มี
ไม่มีแฟนด้วยน้องผมไม่มีใครเอาครับ
ไม่เอาใคร
เอาไม่เอาใครไม่มีใครเอาไม่มีใครเอา
ใช้คำพูดใหม่ดีกว่า
มันไม่มีใครเอาไอเนี่ย <laughs> ถ้ามีแฟนแบบอยากชวนแฟนมาที่นี่ไหม
อยากมันดูแบบโรแมนติกมากเลย
โรแมนติกมากเลย
อืม
แต่แฟนแกก็ต้องระดับหนึ่งนะ ถึงจะพักที่นี่ได้ <laughs> ผมชอบไอ้ตุ้มๆเนี่ยครับ ตุ้มโคมไฟ
มีชื่อโรงแรมด้วยนะ
ใช่มีชื่อโรงแรมติดอยู่ ที่ตุ้มๆ กลับมาถึงห้องพักเมื่อกี้แอบหลอนนิดนึง ตอนที่เปิดประตูห้องเข้ามาใช่ไหมห้องมันจะแบบไฟมันจะไม่ติด แล้วเราก็ได้ยินเสียงแบบฮือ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 เราก็มองหน้ากับเจ้าแจนสองคนว่า เอ๊ะเสียงอะไรวะฮือฮือฮือสักพักหนึ่ง มีเสียงคนพูด ทีวีมันติด <laughs> พอเราเสียบคีย์การ์ดไปไฟมันเริ่มทำงานไงทีวีก็ติดตกใจเลยไหมเฮ้ย เราก็นึกว่าใครอยู่ในห้องวะ
โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งให้กับช่องพี่จีโร่ด้วยนะคะ วันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ